สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูเร่งด่วนนะคะ เมนูเมนูแก้เบื่อค่ะ ก็คือวันนี้ไปทานไก่ในห้างมานะคะ ทีนี้ทานไม่หมดก็จะเหลือไก่นี่นะคะสองชิ้น ทีนี้ มันเลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาทำอะไรแซ่บๆกินกันค่ะ เมนูยำไก่แซ่บนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาเริ่มหั่นไก่กันก่อนนะคะ คือหลังจากที่กินเลี่ยนๆเสร็จเราก็มากินอะไรแซ่บๆกัน นี่นะคะ ทำกันง่ายๆ ถ้าใครไม่มีแบบ ไก่ที่ไปทานกันในห้างนะคะ ก็สามารถ นำไก่มาทอดเองก็ได้ค่ะ ชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็ปรุงรส เท่านั้นเอง อันนี้เราก็ใช้ของที่มีให้เป็นประโยชน์ ประหยัดไปได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งมื้อนะคะ แถมยังได้กินเมนูแซ่บๆด้วย แค่นี้เองค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มยำกันเลย นี่นะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ พริกนี่ก็เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามสะดวกค่ะ ข้าวคั่วแม่อ้อยใส่ไปสามช้อนเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำปลานะคะ สองช้อน มะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอเติมพริกให้หมดเลยแล้วกันค่ะ อีกนิดนึง ชอบเผ็ดๆ ผักของเราก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ ใช้สองต้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ สี่หัวค่ะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ ทำทานกันง่ายๆเองค่ะเนี่ย แป๊บเดียวก็ได้ทานกันละ ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านเราเอง นี่นะคะ เห็นไหมว่าขอชิมรสชาติดูก่อน อืม ใช้ได้ค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะ นี่นะคะ พร้อมตักเสิร์ฟเลย ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดได้อีกนะคะ เท่านี้เองนี่ค่ะ เรียบร้อยหอมๆน่ากินไหมคะเนี่ย แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะเป็นเมนูเร่งด่วนนะคะทำทานกันง่ายๆค่ะ ถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องAroijung by อ้อยอิงเขานะคะ